คือทำอาหารนี่ก็มีความเสี่ยง
ล่าสุดเนี้ยผมมีคนไข้คนหนึ่งเป็นคนผัดอาหารเลย
ครับ
ขายกับข้าวเป็นอาหารจานเดียว
อืม
ทำ outdoor นะแต่ admit นอนโรงพยาบาลบ่อยมากด้วยเรื่องปอดอักเสบ
แค่นี้เลย
อือฮึใช่ครับเพราะว่าเขาทำอาหารทุกวันนะ
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
คุณณเดาได้ไหมครับว่ากลุ่มไหนบ้างที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศมากที่สุด
น่าจะเป็นคนที่อยู่ outdoor แล้วก็น่าจะมีอาชีพที่จะต้องอยู่กับ
ใช่ครับผม
ความเสี่ยงพวกนี้อย่างเช่น
อืม
พนักงานขุดเจาะหรือเปล่าหรือว่าคนที่ทำอาหารหรืออยู่กลางถนนนานๆไม่แน่ใจนะผมไม่แน่ใจผมเดา
อ่าฮะ โอเคก็ make sense นะครับก็คือกลุ่ม3กลุ่มนะครับถ้าไม่นับคนที่เป็นโรคอยู่แล้วแล้วกันนะ
ครับ
ถ้าคนที่เป็นโรคอยู่แล้วเราถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วเช่นเป็นโรคปอดอยู่แล้วเป็นโรคหอบหืดอยู่แล้วอันนี้คือชัวร์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับหรือคนแก่ที่มีโรคประจำตัวอันนี้คือเสี่ยงอยู่แล้วแต่กลุ่มที่ไม่ได้มีโรคเลยกลุ่มที่มีความเสี่ยงมาก ถ้าเจอมลภาวะทางอากาศคือเด็กครับ
คนเด็กเลย
ผู้หญิงที่เป็นแม่บ้านทำอาหาร
อ๋อเหรอ
ใช่
คือทำอาหารนี่ก็มีความเสี่ยง
ใช่ครับเคย
โอ้ยน่ากลัว
จะบอกว่าล่าสุดนี้ผมมีคนไข้คนหนึ่งเป็นแม่บ้านไม่ใช่แม่บ้านเป็นคนผัดอาหารเลย
อืมครับ ครับ
ขายกับข้าวเป็นอาหารจานเดียว
อืม
ทำ outdoor นะแต่ admit นอนโรงพยาบาลบ่อยมากด้วยเรื่องปอดอักเสบ
แค่นี้เลย
อือฮึ ใช่ครับเพราะว่าเขาทำอาหารทุกวันนะ
โอเค
ผัดจุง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 กะเพราไข่ดาวกะเพราไข่ดาวเนี่ย ควันที่เกิดขึ้นแล้วเขาสูดเข้าไปโดยเขาไม่ได้ใส่อุปกรณ์ป้องกันนะครับเขาได้ PM 2.5 ไปตลอดทุกวัน
โอ้ ยอย่างนี้แม่ค้าผัดกับข้าวที่ทำมาหากินนี่
เยอะมากครับผม
เยอะมากเลยไหมครับคือพวกละอองน้ำมันอะไรมือเข้าไป
เยอะมากครับกลุ่มที่ได้ ใช่ครับ
โอ้
มีข้อมูลด้วยครับว่ากลุ่มนี้มีการอัตราการเกิดโรคมะเร็งปอดเยอะขึ้น
โห
ติดเชื้อในปอดนี่เมื่อกี้ผมเล่านี่คือติดเชื้อในปอดนะก็คือซ้ำๆซ้ำๆบ่อยมากเนาะต่อมาก็คืออย่างที่คุณน้าบอกคือทำงาน outdoor ที่เจอมลภาวะเยอะเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มคนที่สุขภาพปกติไม่มีโรคแล้วได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศมากที่สุดก็คือเด็กผู้หญิงที่ทำกับข้าวที่บ้านหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ทำกับข้าวขายนะครับแล้วก็คนที่อยู่
ครับ
outdoor ทำงานขุดเจาะหรือว่าก่อสร้างทั้งหมดนี้คือกลุ่มที่มีความเสี่ยง ที่จะเกิดโรคจากมลภาวะทางอากาศมากที่สุด
อืมอืมโหย แต่อาชีพทำอาหารกับแม่บ้านนี่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ผมนะตอนแรกไม่ได้คาดหวัง
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะน่าสงสารนะ
น่าสงสารทีเดียวแล้วก็ต้องระวังผมว่าถ้าเขารู้แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือต้องป้องกันตัวเอง
จริงๆน่าสงสารทุกโลกไอ้ทุกกลุ่มทุกกลุ่ม
คือ ทุกกลุ่มจริงๆสงสารตัวเองก่อนดีกว่าเพราะว่าทุกคน
โอเคโอเค
สงสาร
ใช่ใช่
โอเคผมพูดเรื่องเด็กจะบอกว่าเด็กทั้งโลกเนี่ยไม่มีทวีปไหนเลยที่ไม่ได้รับผลกระทบจากมลภาวะ แต่มากน้อยต่างกันแอฟริกาเนี่ยเด็กผลกระทบเนี่ย 100% เอเชีย
100%
100% เอเชียแปซิฟิก 99% ใช่
เกิดมาสูบบุหรี่เลย
แล้วก็ West Pacific เนี่ย 98 สรุปว่าทั้งโลกเนี่ย 98 ถึง 100% มีแค่
ไอ้สีฟ้าๆนั่นอะไรครับ
แม้แค่อเมริกาอย่างเดียว 87 ก็ไม่น้อยนะครับ ก็เยอะนะฮะ แต่แค่จะบอกว่าทั้งโลกเนี่ยเด็กเนี่ยได้รับผลกระทบจากมลภาวะอากาศเนี่ยเยอะมาก โดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยกว่า 5 ปี
อย่างน้อยเดือนละ1ซอง
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติพวกคุณเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยผมแนะนำเลยว่าเราอาจจะต้องพยายามมอนิเตอร์ให้เด็ก เพราะเด็กเขาไม่มานั่งดู AQI ก่อนไปเล่น พ่อแม่ต้องดูให้ก่อนครับว่า AQI ที่บ้านดีไหม ควรจะปล่อยลูกไปเล่นข้างนอกไหม
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม